อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องคริสต์มาสกันทั้งหมด 10 กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างก็มีประมาณนี้เลยนะ ก็ของที่มีราคาก็จะมี 1 2 3 นะครับผมราคาตามนี้เลยนะครับ สัก 10 กล่องเบาๆวันนี้เบาๆแล้วกันขอกล่องแรกก่อนแล้วกัน ไปครับ โบ๊ะรองเท้ามาแล้ว1โอเคครับเราต่อไปครับผม ไปครับ โบ๊ะรองเท้ามาแล้ว2เพื่ออะไรวะเนี่ย คู่ที่3ครับ โบ๊ะกล่องครับผมโอ้โหถือว่าหนักนะ หนักหนาสาหัสอยู่นะ ไปครับ เบ๊ะโอ้โหกล่องครับผมรู้เรื่องกระเบื้องมือครับผมอย่างนี้ ของที่5ครับ ไปครับ บักรองเท้ามาแล้ว3คุ้มไหมวะเนี่ยเฮ้ยฮึบ โบ๊ะเฮ้ยดาว What the fuck What the fuck เฮ้ยแฟนต้า กล่องที่7โบ๊ะ กล่องที่8บิโอ้โหมันมาแล้วมันเงียบเลยว่ะ กล่องที่9บุโอ้โห กล่องที่10บึกเรียบร้อยครับ พอเลดพอครับทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ ประมาณนี้เลยครับผมก็ถือว่า รู้เรื่องกระเบื้องมืออยู่ครับทุกคนรู้เรื่องกระเบื้องมืออยู่ ได้ดาวมาหนึ่งก็ถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่ครับทุกคน โอเคครับผมก็ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็คือ ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ครับเปิดไป10กล่องนะครับทุกคนก็ Fanta TH รับกด cash อยู่ V47 นะทุกคนนะก็ตอนนี้ผมเติมไปประมาณ10,000ก็ มาฝากทุกคนมากด cash กันด้วยนะทุกคนนะลด 40% เลยนะครับผมก็มากดก็ได้ผม V47 นะทุกคนนะฝากด้วยนะทุกคนนะโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย